ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ดีไหมครับ Have a nice day ค่ะ ดีเลย เพราะว่าได้คุยกับทุกคน รับท่า gingham check ยังคะ รับแล้วค่ะทุกคนตือดื้อ เอ้ย อะไรนะ ตือดื้อตือดื้อเอ้ยตือดื้อเอ้ยตือดื้อตือดื้อตือเอ้ยตือดื้อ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  ตือดื้ออะไรอะ เพลงนี้ intro แบบ จังหวะไวมากทุกคน <laughs> ตอนเริ่มเพลงอะต้องตั้งสตินิดนึง <laughs> ก็รับแล้วไง <laughs> แต่ยังไม่ลืม จริงๆ อยู่ในสายเลือด ไว้ดูที่โรดโชว์นะ ได้เลยค่ะ คงอีกสักพักเลยค่ะโรดโชว์ เพราะว่ายังไม่ถึงคิว <laughs> ก็มีเวลาซ้อม ตื่นเต้น รู้สึกแบบอยากออกโรดโชว์ต้นๆเหมือนกันนะ พอมันนานๆแล้วมันแบบ <laughs> เมื่อไหร่จะถึงสักทีอะไรเงี้ย อยากเต้นแล้ว แต่ว่าคิดว่าน่าจะได้เต้นก่อนงานโรดโชว์แน่นอน นั่นแน่ แต่ไม่บอกหรอกว่างานอะไร เพราะว่าหนูก็ยังไม่ได้ confirm เหมือนกัน <laughs> รอก่อน ไปเจออุ้มมาเป็นยังไงบ้าง อ๋อ คือตอนแรกอะ หนูก็นั่งทำงานอยู่ ทำงานมหาลัยนี่แหละ สักพัก อุ้มก็ทักมา เนี่ยเดี๋ยวจะไปเรียนต่อแล้วที่ต่างประเทศ เลยอยากจะแบบชวนมากินข้าวอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกันนาน มากๆแล้วอะไรเงี้ย ตอนแรกอะอุ้มบอกกับหนูว่านึกว่าหนูจะไม่มาด้วย นึกว่าแบบจะติดงานอะไรเงี้ย แต่เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย เราอะจะหาวันว่างเพื่อไปกินข้าวกับอุ้ม เพราะว่าอุ้มเขาจะไปเรียนต่อแล้วอะไรเงี้ย แล้วแบบก็เป็นเพื่อนรุ่น 2ด้วยกันอะไรเงี้ย ใช้คำว่าอดีตรุ่น2ละกัน เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ในวงแล้ว พอรู้ปุ๊บ ว่าอุ้มนัดเนี่ย หนูก็เลยบอกอุ้มว่า อุ้มแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปหาร้านก่อน คือวันนั้นอะอุ้มอะเขามีไปที่อื่นก่อน เผอิญว่าร้านมันก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกัน อุ้มเขาก็เดินทางสะดวกอะไรเงี้ย จริงๆร้านเนี้ยต้องจองก่อน แต่ว่าเราอะไปดูมาแล้ว แต่คิวเต็ม แต่ว่าพอหนูไปดูเนี่ย เรานัดกันตอน 4 โมง สักพักก็เปลี่ยนเวลาไป 6 โมง เพราะว่า 4 โมงเนี่ยเขา last order ตอน 4 โมงครึ่ง ถ้าเราไปถึง 4 โมงเนี่ยเราจะ กินแล้วก็เมาได้ไม่นาน เพราะว่าเรากะจะไปเมาด้วยอะไรเงี้ย จะไปพูดคุยด้วย จะไม่ได้เจอกันมานาน ก็เลยต้อง walk in ไป ซึ่งให้ทาย ว่าคนที่ ถึงก่อนคือใคร ให้ทาย อ่ะเฉลย อุ้มถึงร้านก่อนนะคะ เพราะว่าหนูอะรถติดอยู่แถวสุขุมวิทอะ รถติดมากช่วงเย็น อุ้ย ทุกคนน่ารักมากเลยอะคือแบบทุกคนแบบมองหนูดีมากเลยอะ <laughs> จริงๆอาจจะถึงแล้วล่ะ หนูก็ทักไลน์ไปหาอุ้มว่าอุ้มใกล้ใกล้ละใกล้ละ <laughs> อุ้มก็บอกว่านิวนี่เสมอต้นเสมอปลายมากเลยนะอะไรเงี้ยเออ เพราะว่าหนูพิมพ์ไปว่าใกล้แล้วใกล้หลายรอบแล้วยังไม่ถึงสักที หนูก็เลยบอกอุ้มไปว่าคือใน Google Map อะมันบอกว่าอีก2 นาทีถึง แต่ว่าพอมันรถติดอะมันก็ต้องแบบ เพิ่มเวลาไปอีกใช่ไหม ก็เลยแบบเอาแบบระยะให้มันใกล้ร้านที่สุดแล้วหนูก็เลยต้องลงแล้วก็เดินเข้าไปอะไรเงี้ย สิ่งแรกที่แบบเห็นอุ้มก็คือ อุ้มไม่เปลี่ยนเลยแบบไม่เปลี่ยนจริงๆนะหมายถึงว่าสไตล์การแต่งตัวอะไรเงี้ยเขาจะ ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิม ก็คือจะเป็นสาวหวาน ด้วยความที่ว่าเราสองคนน่ะไม่ได้นัดธีมกันมาก่อน เราก็เลยจะมีความไม่เข้ากัน <laughs> คือหนูก็มาแนวแบบนี้เลยเสื้อครอปสีดำแล้วก็เสื้อเชิ้ตสีขาวคลุมอีกทีนึงแล้วก็กางเกงยีนเอาแบบง่ายๆสบายๆแต่ว่าคืออุ้มอะ ยังคงแต่งตัว น่ารักเหมือนเดิม คือหนูเดินมาแต่ไกลมาก หนูก็รู้ว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะหน้าร้านน่ะคืออุ้ม อ๋อใช่แล้วก็อุ้มก็บอกว่าเนี่ยนิว เราอะรอนิวอะเราอะ รอไม่นานเลยนะแต่เราอะอ่านนิยายอะจะจบแล้ว <laughs> เอ๊ะหมายความว่ายังไง <laughs> ทุกคนเข้ามาแล้วเดี๋ยวขออีทอีทก่อน อันนี้สั่งเป็น ข้าวขาหมู เยอรมันเอ้ยไม่ใช่ข้าวขาหมูคาราเมลบวกกับไข่ยามาโต แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลาด้วยแล้วก็มี <laughs> รู้เลยว่าหิวแล้วก็มี ผัดซีอิ๊วฮ่องกงค่ะ หิวมากเลยขออนุญาตพักเบรกสักครู่หนึ่ง ขอกินคำแรกก่อน ต่อนะคะทุกคน พอ walk in เสร็จปุ๊บพนักงานก็นึกว่าเราสองคนเป็นชาวต่างชาติ <laughs> เขาก็เลย speak English ใส่เลย <laughs> คนไทยค่ะ สุดท้ายเข้าไปในร้านใช่ไหมคือไปกินรอบดินเนอร์เนาะตอน6 โมงเย็นก็พูดคุยเรื่อยเปื่อยค่ะทุกคนวันก่อนอุ้มก็เพิ่งจะถ่ายชุดคุยลงใน IG ไป อ่ะ ก็ไปเรียนต่อหนูก็ถามว่าเมืองไหนอะไรอย่างเงี้ยประเทศไหน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไปอยู่คนเดียวเหรอใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำแบบหน้าที่เด็กวารสารที่ดีเนาะเราก็เลยแบบถามไถ่ไปอะไรเงี้ยว่ายังไงบ้างสบายดีไหมเออ คือไม่ได้เจอกันนานมากอะมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบ เรื่องพูดมันก็จะค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยคือเราอะสั่งอาหารมาใช่ไหมแต่เปอร์เซ็นต์ในการกินข้าวอะใช้เวลาแค่นิดเดียวอะตอนแรกนึกว่าจะแบบเฮ้ยชั่วโมงเดียวเปล่าค่ะ2ชั่วโมง กินข้าวแค่แบบ15นาทีที่เหลือคือเมาท์มอย คือเราอะเป็นคนที่แบบกินคาวแล้วแบบไม่กินหวานมันไม่ได้แต่ในช่วงนั้นมันก็ต้องแบบ healthy นิดนึงเนาะเพราะช่วงนี้เราก็ค่อนข้างที่จะแบบ ควบคุมน้ำหนักอยู่ควบคุมการกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในวันนั้นเราก็ยกให้เป็นวัน cheat day วงเล็บอีกแล้ว ก็เลย ถามอุ้มว่า กินของหวานไหมอุ้มอุ้มก็เป็น feel แบบตอบแบบ เกรงใจอะ <laughs> feel แบบ ถ้าสั่งมาเราก็กินก็ได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วตอนนั้นหนูสายตาหนูแบบ สั่งเถอะ <laughs> อยากกิน ก็เลยสั่งเป็นเลมอนทาร์ตมากิน หลังจากคุยก็มันเหมือนแบบ feel แบบไม่ได้เจอเพื่อนมานานมากแล้วก็เม้าท์มอยกันน่ะมันก็ความคิดถึงอะเนาะ เราก็เลยรู้สึกแบบ วันเวลาผ่านไปเร็วเหมือนกันนะเพราะว่าเหมือน ยังรู้สึกว่าอุ้มอะยังเรียนป.ตรีอยู่เลยอะสักพักก็คือแบบ จะไปต่อป.โทแล้วอะคือไวมากอะ วันเวลา หนูก็เลยแซวๆอุ้มไปว่าอุ้มไว้เดี๋ยวเราไปอังกฤษอะอุ้มต้องเป็นไกด์ให้เราแล้วนะ แล้วก็พอทานข้าวคุยอะไรเสร็จปุ๊บตึ๊ดๆๆๆตอนแรกจะทำจะชวนอุ้มทำคอนเทนต์ TikTok แต่แบบเราก็เกรงใจเพื่อนเนาะมันก็ค่ำมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะอุ้มเขาก็ต้องพรุ่งนี้เขาก็ต้องตื่นเช้าเราก็เกรงใจเนาะก็ไม่อยากแบบรบกวนเวลามากเพราะพรุ่งนี้เขาแบบเขาบอกว่าเขาต้องตื่นเช้า เพราะว่ามีถ่ายชุดครุยไงทุกคน ก็เลย ถ่ายแค่รูปแทนนะคะ คอนเทนต์แบบใดๆที่แบบจะมา ถ่ายรูปแสงตอน 4-5 โมงเย็นสรุปไม่ได้ทำ <laughs> เพราะว่าเรากินกว่าจะถึงร้านก็6 โมงเป๊ะเป็นคนตรงต่อเวลา6 โมงเป๊ะ อ๋อแล้วก็เจอคุณแม่อุ้มค่ะไม่ได้เจอนานมาก ก็ไหว้เป็นหนึ่งกลุ่มแล้วก็ถามว่าแบบสบายดีไหมคะ <laughs> ไม่ได้เจอนานเลย ลงรูปด่วนรูปก็ลงไปแล้วนะคะก็คือถ่ายแค่นั้นเลย ในสตอรี่ที่ลงไปถ่ายแค่นั้นเลยจริงๆเพราะว่าแสงในร้านค่อนข้างที่จะ มืดแล้วก็ ไม่ค่อยโอเคอะทุกคนก็เลยแบบ ได้แค่นั้นแหละ แล้วตลกมาก คือหนูลงรูปไปอะ อ๋อ no filter ค่ะ อุ้มก็เลยทักมาแซวว่าแบบ ไอ้เขาก็ reply เนาะ เขาบอกว่า re story ไปเขาบอกว่าไม่ใส่ฟิลเตอร์เลย <laughs> หนูก็เลยบอกว่าธรรมชาติ <laughs> แป๊บๆก็จะถึงวัน two shot แล้วอะทุกคน ตอนแรกอะหนูรู้สึกว่า two shot ก็อีกสักพักเลยนะกว่าจะถึงอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมแป๊บๆก็ใกล้ละใกล้ two shot ละ อย่าลืมมาถ่ายกันเยอะๆนะคะ two shot ครั้งนี้ เห็นเขาแจ้งว่าไม่มีที่กั้นแล้วใช่ไหม ดีใจมากๆเลย เพราะว่าถ้ามีที่กั้นเนี่ย มันก็จะแบบ เข้าใจใช่ไหมทุกคน นั่นแหละ ก็พอแบบเขาประกาศว่าไม่มีที่กั้นก็ดูเป็น two shot ขึ้นมาเลย <laughs> คือแบบมีคนถามว่าแบบ two shot ครั้งนี้จะเป็น two shot ครั้งสุดท้ายหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย นั่นแหละค่ะ ถึงบอกว่าอยากให้มาแบบมาถ่ายกันเยอะๆ อุ๊ย ทุกคน ทำไม ไม่ต้องเศร้านะทุกคน <laughs> เศร้าทำไมอ่ะ <laughs> ไม่ต้องเศร้าเพราะว่าทุกคนจะได้เห็นนิวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งเศร้านะ <laughs> มาสั่งของหวานเลยไหม อะไรก็ได้เหรอ อะไรได้ก็คือเค้กเลมอน อุ้ยแต่ช็อกโกแลตก็น่ากินนะ เอาไงดีเพื่อนๆ เอาไงดี <laughs> พี่คะ เดี๋ยวสั่งของหวาน เอาเป็นเค้กเลมอน1ชิ้นค่ะ นิว spoil QRRA หน่อยสิ ก็มีการอัด demo แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นตัว master เนาะ ก็ตอนนี้ก็คือแบบซ้อมกัน ซ้อมร้องค่อนข้างหนักนิดนึงทำให้มันออกมาดีมากๆอะไรเงี้ย คืออยากจะเอาแบบ เขาเรียกว่า เอาเพลงให้อยู่แล้วกัน ก็เลยอัด demo ไปแล้วค่ะ สำหรับหนูหนูก็รู้สึกว่ายากนะคะ เพราะว่าการเอาเพลงให้อยู่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะแบบท้าทายนิดนึง ก็เลยแบบซ้อมมันทำการบ้านในจุดที่ตรงไหนที่เรายังรู้สึกยังไปไม่ถึง standard ก็ต้องไปให้ถึง ถึงแม้ว่าแบบเราจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่เราก็อยากจะแบบให้มันดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศต่างกับตอนไลล่าไบล่าไหมคะ ค่อนข้างที่จะต่างอยู่นะคะ เพราะว่า สไตล์การทำงานมันก็จะไม่เหมือนกันละหนึ่ง อีกอย่างสไตล์เพลงก็ไม่เหมือนกันละ ก็เลยรู้สึกว่าบรรยากาศ vibe มันค่อนข้างที่จะแตกต่าง อย่างเห็นได้ชัด อย่างตอนไลล่ากับไบล่าเนี่ยยังมีความคล้ายกัน แต่พอมาคาร่าเนี่ยฉีกเลย เหมือนแบบเวลาอยู่สี่แยกอะกลางสี่แยก เหมือนไบล่ากับไลล่าคือไปทางซ้ายแล้วคาร่าไปทางขวา แยกคนละทางเลยทุกคน อยากให้ทุกคนรอฟังนะคะ เพราะตอนนี้เราก็กำลังอยู่ใน process ของการ ทำเพลงกันอยู่ เชื่อว่าต้องออกมาดีแน่ๆ เพราะพวกเรา ก็เชื่อว่าอย่างนั้น อร่อยมากอะ อร่อยมาก <laughs> ประทับใจ อร่อยเกินไป อร่อยทุกอย่างแหละ ใช่ไหม ก็ใช่นะคะ <laughs> อืม อื้อฮือ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
เราก็เท่ซะด้วยอ่ะ อย่างนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลยบางทีแบบไปเจอสาวสวยๆมากรี๊ดกร๊าดอะไรเงี้ยเธอจะเผลอใจบ้างไหมอะไรเงี้ยเขาก็มีถามเรา แต่เราก็บอกว่าไม่เราไม่สนใจอยู่แล้ว